สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพา มาชม บ้าน ทาวน์เฮาส์2ชั้นก่อนตกแต่งนะครับ อยู่ในหมู่บ้านสุขสันต์ 9 ซอยเพชรเกษม 110 เขตหนองแขม เป็นบ้านทาวน์เฮาส์ห้องริมนะครับ เนื้อที่ 33 ตารางวา ต่อเติมเยอะมากเลยเจ้าของเดิมนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำแต่สามารถทำเพิ่มได้นะครับ เพราะเนื้อที่เยอะมากเลยนะครับ เป็นทาวน์เฮาส์2ชั้นต่อเติมเยอะมากเลย แต่ผมจะพาไปดูด้านข้างนิดนึงนะครับ จะพาไปดูด้านข้าง ตอนนี้กำลัง เก็บกวาดขยะ ตัดต้นไม้อยู่นะครับ ครับ อันนี้พื้นที่ด้านข้างนะครับ ไว้สำหรับจอดรถ แต่ส่วนที่ต่อเติมมานั่นก็คือ เจ้าของเดิมเขาทำไว้นะครับ แต่ตอนที่ผม ตกแต่งผมว่าจะไม่ไปยุ่งกับมันนะครับ ก็จะปล่อยไว้อย่างนั้น ทาสีเก็บรายละเอียด นะครับ เดี๋ยวผมพาไปชมข้างในนะครับ อันนี้เป็นส่วนต่อเติมเดิมๆมันเป็นโรงรถนะครับ ตรงนี้ นะครับ คือท่านไหนซื้อก็มองตรงนี้ก็ไว้เป็นออฟฟิศก็ได้นะครับ หรือทำเป็นห้องนอนก็ได้ มีห้องโถงชั้นล่างนะครับ เดิมๆก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เป็นห้องน้ำนะครับ ห้องน้ำชั้นล่าง ตรงนี้ก็จะทุบออกนะครับ ให้มันทะลุไปที่ครัวเลย จะได้กว้างนะครับ นี่เจ้าของเดิมทำไว้นะครับ ยังไม่เสร็จ นะครับ ดู ตรงนี้นะครับ นี่ด้านข้าง ยังเก็บไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวผมพาขึ้นไปชมข้างบนนะครับ อันนี้ส่วนของด้านหน้าจะเป็นห้องนอนนะครับ ห้องนอนด้านหน้า แล้วก็มีส่วนต่อเติมออกมาตรงนี้โอ้รับลมเย็นดีมากเลยนะครับ เจ้าของเดิมทำไว้เยอะมากเลยนะครับ ตรงนี้ก็เอาไว้เป็นที่นั่งทานข้าว พักผ่อน ยามเย็นนะครับ ดูบรรยากาศ นะครับ ตอนนี้คุณลุงกำลังทำความสะอาดอยู่นะครับ ข้างล่างก็จะเป็นที่จอดรถนะครับ หมู่บ้านสุขสันต์9ซอย3นะครับสุขสันต์9ซอย3เดี๋ยวพาไปชมห้องนอนอีกห้องหนึ่งนะครับ ตรงนี้ก็จะทำห้องนอนเพิ่มขึ้นมา1ห้องนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นที่โล่ง นี่เป็นห้องนอนห้องที่2นะครับ เราก็จะทุบตรงนี้ออกนะครับให้มันเป็นห้องนอนใหญ่เลยนะครับ นะฮะด้านข้างกำลังทุบกำลังเก็บอยู่ ฝ้าทำใหม่นะครับฝ้าทำใหม่สายไฟไม่มีแล้วนะครับสายไฟโดนขโมยไปหมดแล้ว สายไฟปลั๊กไฟสวิตช์อะไรพวกนี้เปลี่ยนใหม่หมดนะครับไม่มีแล้ว เพราะบ้านมันว่างมานาน ถือว่าบ้านหลังนี้เป็นบ้านที่ตกแต่งแล้วไม่มีราวไม่มีทรุดเลยนะครับลงเข็ม ได้ดีมากๆเลยเจ้าของเดิมนะครับไม่มีร้าวมีทรุดเลยนะครับ ปกติตกแต่งเต็มอย่างนี้ถ้าเข็มไม่พอนี่ไปหมดแล้วนะครับ อันนี้ก็จะใส่หน้าต่างเป็นหน้าต่างมิเนียมนะครับใส่เป็นหน้าต่างมิเนียม ดูนะครับตอนนี้กำลัง คุณลุง สู้สู้ตายอยู่แล้วเนาะลุงเนาะโอเค เจอกันทุกหลังนะครับ ตรงโน้นที่เราเห็นตรงโน้นนะครับเป็นมหาลัยธนบุรีนะครับ เป็นมหาวิทยาลัยธนบุรี ไม่ใช่ลุงธนบุรีลุงธนบุรีเนี่ยธนบุรี